ที่บางปูนั้นมีเนื้อที่ป่าชายเลนมากเหลือเกิน ก็มีการ สงวน ที่ดินแถบนี้เอาไว้ ไม่ให้มารุกที่ ทำเป็นสถานที่อะไรต่างๆนานา จะต้องคงป่าชายเลนไว้แต่ส่วนที่ถูกทำลายไปนั้น ทาง กองทัพบก ก็พยายามปลูกทดแทน มีการปลูกทดแทนอยู่เสมอ สำหรับ สถานตากอากาศบางปูซึ่งมีเนื้อที่ติดกับทะเลประมาณห้าร้อยกว่าไร่ นั่นก็เป็นโครงการปลูกป่าชายเลน เพื่อ รักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเอาไว้ มีโครงการมีสถานที่ให้ความรู้อยู่แห่งหนึ่ง คือ เอ่อที่เป็น อยู่ที่ก่อนเข้าไปยัง สถานตากอากาศ ตรงปากประตูทางด้านซ้ายมือ เป็นโครงการ อันเนี่ยโครงการ ศึกษาธรรมชาติบางปูครับอันนี้ ผมก็ได้ไป เที่ยวที่ตรงนี้หนหนึ่ง แต่ยังไม่ได้เจาะลึกเข้าไป ก็ไปรับประทานอาหารกลางวันกัน ไปรับประทานอาหารที่สถานตากอากาศบางปู เป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะในวันเสาร์มากที่สุด เรื่องของอายุของคนที่ไปนั้น จะเป็นคนที่ไปเรียกร้องความหลัง ส่วนหนึ่ง แล้วก็คนรุ่นใหม่ ที่ เพิ่งจะทราบมาว่า โครงการศึกษาธรรมชาติบางปู ซึ่งมีคุณทิติน นิ ก็จำชื่อ ทำให้ศูนย์ศึกษาธรรมชาติบางปูเนี่ยนะครับ มีสิ่งต่างๆที่ให้ความรู้แก่เยาวชน ตลอดจนผู้ที่ไปเที่ยวได้ทราบถึงเรื่อง วิถีชีวิต ของสัตว์ทั้งหลายแหล่ ซึ่งอาศัยอยู่ ในป่าชายเลน ปลาตีน เป็นสิ่งหนึ่ง ช ชื่อนั้นไม่ค่อยจะโสภา ใช้คำว่าตีนทำไมไม่เรียกปลาเท้า ที่จะไปพ้องกับ ปลาเทรา นะ ซึ่งเป็นปลาที่อยู่บนน้ำตก เพราะฉะนั้นก็เรียกกันปลาตีน เรียกกันมานมนานแล้ว สุนทรภู่ก็ยังเขียนไว้ในนิราศเมื่อตอนที่เห็นทะเลครั้งแรก ยังบอกเลยที่ริมฝั่งวังชลามีปลาตีนกระดิกดิ้นโคลนเลงอยู่เป็นแปลง เป็นสัตว์ที่อยู่กับป่าชายเลนมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ แล้วก็ ผมได้ไปเห็น ปลาตีน ที่ ป่าชายเลนในคราวนี้นะครับ เป็น ปลาตีนเผือก สีออกจะคล้ายๆเป็นสีทอง เป็นมาเป็น สีคล้ายๆสีทอง มีอยู่ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เวลาเราไปถ่ายรูป เขาจะออกมาโชว์ตัวให้เราถ่าย แสดงว่าต้องซะด้วย สถานตากอากาศบางปูก็เกรงว่า สัตว์ หายากอย่างปลาตีนเผือกเนี่ย จะมีคนจับเอาไป ก็ จะมีการดูแลเป็นพิเศษ ให้คงอยู่ในป่าชายเลนที่สถานตากอากาศบางปู ตลอดไป เพราะว่าเพิ่งพบตัวเดียวเท่านั้นเอง ตัวเดียวเท่านั้นเองครับ ถ้าท่านจะไปเที่ยว อาจจะได้เห็น หรือบางที ทางสถานตากอากาศบางปูเขาก็จะ จำกัดเขต ในช่วงที่ปลาตีนเผือกนั้นอยู่ ท่านก็อาจจะไม่ได้เห็น ก็เสี่ยงเอาก็แล้วกันครับเพราะเป็นของแปลก ที่รู้สึกว่าในโลกนี้เพิ่งเจอที่นี่เท่านั้นเอง มีหอดูนก มีทางที่เดินเข้าไป ในป่าชายเลนซึ่งมีไม้โกงกางไม้แสม ร่มครึ้ม แสงแดด ก็ลงมาได้รำไร เขาทำสะพานไม้ขนาดเดินคนเดียว ลึกเข้าไปจนกระทั่งถึงบึงใหญ่ ซึ่งมีนกประจำถิ่นมากมายซะเหลือเกิน นกที่บางปูนี้ท่านคงจำได้ว่า พอถึงเวลาหน้าหนาว นกจาก จีนคงจะหนาวมาก ปรากฏว่านก มา ไม่ใช่อยู่ที่ความบันเทิงเริงรื่นและแต่อย่างเดียว แต่ยังเป็นแหล่ง ซึ่งอนุรักษ์ธรรมชาติสิ่งแวดล้อม ตลอดจนเป็นแหล่งให้ความรู้ว่า นก ประจำถิ่นที่นี่มีอะไรบ้าง ท่านไปเที่ยวบางปูเนี่ยนะครับหาเวลาเข้าไปที่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติบางปูซึ่งอยู่ตรงปากทางเข้าสะพานสุขตา ที่ตรงนั้นแหละครับ ท่านก็จะสามารถ ได้เห็น วิถีชีวิต ของสัตว์ต่างๆในป่าชายเลน โดยเฉพาะ มีบึงใหญ่ถึงสามบึง ซึ่งมีนก ประจำถิ่นทำรัง แล้วก็ออกลูกออกหลานอยู่ที่นั่นท่านก็เลย ตั้ง หอดูนกขึ้น เป็นหอดูนกที่ขึ้นอย่างมั่นคง ขึ้นไปประมาณสักราวๆหกสิบขั้นได้ ผมก็กระย่องกระแย่งขึ้นไป จนได้ มองเห็นไป สุดขอบฟ้า เป็นผืนป่าชายเลนที่กว้างขวาง มองเห็น นก ที่ทำรังอยู่บนยอดไม้มากมายเลยทีเดียว แล้วก็มีบึงใหญ่ อีกบึงหนึ่งซึ่งเขาสงวนไว้ ไม่ให้ไปรบกวน มีบึงใหญ่อยู่บึงหนึ่ง ซึ่งนั่นเป็นที่สงวนไว้สำหรับ นกที่ไปทำรังอย่างมากมาย เราก็สามารถจะดูนกได้บนหอ มาดู ในอีกสอง ได้ในวันเดียวกัน ไปเช้าเย็นกลับนี้ ท่านก็จะได้ สนุกสนาน ได้เห็นวิถีชีวิตของ ป่าชายเลนนะครับ แล้วผมได้ทราบมาว่าเรื่องดีที่สุดก็คือ แต่ละปีแต่ละปี เข้ามาศึกษาธรรมชาติ มานอนค้างอ้างแรมที่นี่ เพื่อศึกษาธรรมชาติ เป็นประจำ คราวละเจ็ดวัน นักเรียนไม่ต้องเสียอะไรทั้งสิ้น อาหารการกินที่อยู่หลับนอน ทางกองทัพกรมพลาธิการจัดแจงให้เสร็จ ก็ต้องคัดเลือกกันมา แต่โรงเรียนจะเสียก็จะเพาะ รถที่นำเอานักเรียนมา คราวหนึ่งคราวหนึ่งเขาจะรับกัน ก็ราวๆร้อยยี่สิบคน อันอย่างนี้เป็นต้น ซึ่งได้รับทุนจากพวก จากกรมพลาธิการทหารบกเนี่ย ให้มา ดูแล มา ค้นคว้าแล้วก็ มา ศึกษาเกี่ยวกับเรื่อง วิถีชีวิต มากันดีเป็นประจำแต่ ทางกองทัพบกนั้น มีการนึกถึง เยาวชน ให้รู้จักรักแผ่นดิน อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมไม่ให้สูญเสียไป เรียกว่าให้ความรู้กันตั้งแต่เด็กๆพอเติบใหญ่ขึ้นไปก็จะได้เป็นคนที่ รักษา เป็นคนที่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมซึ่งเป็นกำลังสำคัญ ในการอนุรักษ์ ก็เป็นเรื่องที่ ผมได้ไปพบไปเห็น เมื่อวานนี้เองที่ บางปูครับ ท่านผู้ฟังที่รักครับ ผมไปบางปูคราวนี้ได้รับแจกหนังสือ ครบ ร้อย สิบหกปี ของการก่อตั้งกรมพลาธิการทหารบก เป็นหนังสือที่ทางกรมพลาธิการทหารบก ทำอย่างสวยงาม ที่หน้าปก มีพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงฉลองพระองค์ชุดพรางทหารบก น่ารักมาก แล้วก็มีคำขวัญของกรมพลาธิการทหารบก ซึ่งเป็นคำขวัญที่คล้องจองกัน บ่งบอกถึงหน้าที่ของกรมพลาธิการทหารบก ที่มีต่อกองทัพบกอย่างไร คำขวัญนั้น มีชื่ออย่างนี้ครับ อิ่มท้อง ของครบ รบเงียบเฉียบบริการ คำอธิบายก็คืออิ่มท้อง กรมพลาธิการ ทหารบก เป็นเหล่าสายวิทยาการที่เป็นหน่วยงานหลักส่งกำลังในการจัดหาอาหาร และเสบียงทุกประเภทให้แก่หน่วยต่างๆในกองทัพบก เมื่อเกิดศึกสงครามและช่วยเหลือประชาชน เมื่อ ได้รับความเดือดร้อนจากภัยพิบัติ อันนี้คืออิ่มท้อง ต่อมาก็คือของครบ กรมพลาธิการทหารบกเป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่ในการจัดหาและแจกจ่ายสิ่งอุปกรณ์ สายพลาธิการชนิดต่างๆโดยการเบิกจ่ายให้กับหน่วยในกองทัพบกด้วยความรวดเร็ว ถูกต้องทันเวลาและครบถ้วน ต่อไปรบเงียบ พลาธิการทหารบกเป็นหน่วยสนับสนุนการช่วยรบไม่ได้เป็นหน่วยที่ใช้อาวุธเข้าทำการรบในแนวหน้า แต่เป็นหน่วยที่อยู่ข้างหลังของสนามรบโดยปฏิบัติงานในด้านสายการส่งกำลังให้กับหน่วยต่างๆในสนามรบ เพื่อให้สามารถทำการรบได้อย่างต่อเนื่องเป็นหน่วย ที่อยู่เบื้องหลังของการรบ เฉียบบริการ พลาธิการทหารบกเป็นหน่วยที่ รับผิดชอบในการส่งกำลังให้กับหน่วยในกองทัพบก รวมถึงการจัดหาแจกจ่ายจำหน่ายการควบคุม ในวงรอบของการส่งกำลังให้ทันเวลาตลอดจนบริการ การจัดเลี้ยงในพิธีต่างๆของกองทัพบก สำหรับคำขวัญของกรมพลาธิการทหารบกก็คล้องจองกัน คืออิ่มท้อง ของครบ รบเงียบเฉียบบริการครับ สำหรับการบริการนั้น เราก็มองดูแล้วว่า ทางสถานตากอากาศบางปูเนี่ยเป็นหน่วยหนึ่งนะเป็นหน่วยหนึ่งของกรมพลาธิการทหารบก ที่ มีชื่อเสียงมาก ในด้าน การให้ ความบันเทิง สถานที่พักผ่อนสถานที่ให้ความรู้ แก่ประชาชน นั่นก็เป็น หน้าที่ของกรมพลาธิการทหารบก ที่ทำมาโดยตลอด ตั้งแต่ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า อันนี้จำง่ายครับ แต่ก่อนนั้น คนไม่ได้ค้นว่า ทางฝ่ายส่งกำลังบำรุงเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ก็เอาในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ครับ หนึ่งเมษายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ แต่พอมาในตอนหลัง ได้ค้น ตาม จดหมายเหตุ ตามหลักฐานต่างๆ ก็ได้ทราบว่า ได้จัดขึ้น เมื่อปี สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า หรือรศ.หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ท่านคงจำได้ว่ารศ.หนึ่งร้อยสิบสองนั้น ฝรั่งเศส เอาเรือรบ บุกเข้ามา และมีการสู้รบกัน ที่เราต้องเสียเงินเสียทอง เสียดินแดน เรียกกันว่ารศ.หนึ่งร้อยสิบสอง นั่นคือพ.ศ. สองพัน สี่ร้อยสามสิบหกครับ ที่เราต้องสูญเสียไป ถึงเรียกว่า ดินแดนเนี่ยขนาด หนึ่งในสามเลยนะ หนึ่งในสามหรือหนึ่งในสี่ ของ ดินแดนของเมืองไทย ที่เสียให้แก่ ฝรั่งเศส และต่อมาก็เป็นอินโดจีนฝรั่งเศส นั่นแหละ เราจำรศร้อยสิบสองได้อย่าง ขึ้นใจ ส่วนพลาธิการนั้น ตั้งขึ้นรศร้อยสิบเอ็ด ก็ได้มีโอกาส ส่งกำลังบำรุงในตอนนั้นนะครับ ตอนที่รบกันที่ป้อมพระจุล นั่นนะ ในตอนนั้นรถไฟสายปากน้ำ ก็เริ่มขึ้นแล้วนะ กรมพลาธิการทหารบกก็จำง่ายหน่อย เพราะว่าในช่วงนั้นผู้บัญชาการทหารบกคือ สมเด็จเจ้าฟ้า ภานุรังสีสว่างวงศ์ กรมพระยา ภานุพันธุวงศ์วรเดช สมัยยังเป็นสมเด็จเจ้าฟ้า ภานุรังสีสว่างวงศ์อยู่นะครับ มีหลักฐาน คันเลยทีเดียวเป็นคำกราบบังคมทูล ของสมเด็จวังบุรพา ที่จะทรงจัดตั้ง การพลาการทหารบกครับ ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานกราบบังคมทูล พระกรุณาทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทพระกรุณาเป็นพ้นเกล้าล้นกระหม่อม ด้วยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานสัญญาบัตร แก่ข้าพระพุทธเจ้าเป็นผู้บัญชาการทหารบก และโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ข้าพระพุทธเจ้าดำริจัดราชการ ทหาร เปลี่ยนแปลงไป ให้สมกับกาลสมัย และสมกับประโยชน์ที่จะต้อง จำหน่ายพระราชทรัพย์นั้น เป็นพระเดชพระคุณหาที่สุดไม่ได้ ข้าพระพุทธเจ้าได้ตั้งใจและได้ดำริจัดตั้ง ตามสติกำลัง โดยความ กตัญญูซื่อสัตย์สุจริตทุกประการ จึงได้รับใส่เกล้าใส่กระหม่อม ดำริการ ผ่อนผันเปลี่ยนแปลงตำแหน่งใหม่ให้สมควรแก่ การ ได้ทำ estimate ใหม่ <coughs> สมัยก่อนยังใช้คำ ที่ยังไม่มีภาษาไทยนะฮะ ได้ทำ estimate ใหม่เสนอในที่ประชุมตรวจเสนอเห็นชอบพร้อมกันแล้ว เป็น สำเนา การตามตำแหน่งหน้าที่ในเบื้องต้น ซึ่งจะจัดขึ้น และจะได้กราบบังคมทูล พระกรุณาดังต่อไปนี้ ข้อที่สาม กรมยกกระบัด ทหารบกใหญ่ มีหน้าที่ในการตรวจการ รับส่งทหาร และสืบข่าวคราวทั้งปวง และเพิ่มเติม ในการชำระพลไปไว้ในกรมนั้นด้วย สี่ กรมยุทธภัณฑ์ มีหน้าที่ในการจัดหาและเก็บจ่ายสรรพเสบียง อาหารและ การพาหนะ และสรรพวุธยุทโธปกรณ์ ยุทธโยธา นับว่าเป็นคลังวัสดุสำหรับ การทหารบก ควรมิควรสุดแล้วแต่จะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าภานุรังสี ผู้บัญชาการทหารบก เมื่อมี พระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมมา ก็เลยถือเอาในปีนั้น ถือเอาในวันที่ หนึ่ง เมษายนพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า เป็นวันตั้งกรมพลาธิการทหารบก จนมาถึง ทุกวันนี้เป็นเวลาทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบหกปี บริบูรณ์ครับ นั่นก็เป็นเรื่องของกรมพลาธิการทหารบก เรื่องพลาพลาเนี่ยเราก็รู้กันมา ว่ามีหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องการส่งกำลังบำรุงการจัดอะไรต่างๆนานา ตลอดจนการเลี้ยง ของกองทัพ ทุกกองทัพ กองทัพบก กองทัพเรือ กองทัพอากาศ มีพลาธิการกรมพลาธิการทั้งสิ้นเลยทีเดียว สำหรับ กองทัพบกซึ่งเป็นกองทัพใหญ่ ก็มีกรมพลาธิการเนี่ย แต่ก็ไม่ได้รับการสนับสนุน มากเท่าไหร่ เพิ่งจะได้มีการฟื้นฟูและก็สนับสนุน ให้ เป็นกรมพลาธิการที่มีกำลังในการสนับสนุนอย่างสำคัญ ในเมื่อไม่เท่าไหร่เนี่ย ก็เป็นเรื่องของ กองทัพนี่นะครับ สมัยโบราณเขาบอกกองทัพเดินด้วยท้อง กรมพลาธิการนี่แหละครับ เป็นผู้ที่ทำให้กองทัพเดิน ไปได้ เพราะว่า ถ้าจะไปทำการรบ ก็จำเป็นที่ต้องมีอาวุธยุทโธภัณฑ์ ต้องมีอาหาร สำหรับที่จะส่งให้แก่ นักรบที่ออกไปรบ นั่นคือเป็นหน้าที่สำคัญ ซึ่งเป็นหน้าที่หลักเลยทีเดียวการส่งกำลังบำรุงทุกอย่างนะครับ ทุกกองทัพมีกองทัพบกนั่นเป็นกองทัพที่ใหญ่ เพราะนั้นกรมพลาธิการทหารบก ก็จะต้องฟื้นฟูให้เป็น กรมพลาธิการที่ใหญ่สมกับเป็นกองทัพ ที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไทย กองทัพเรือนั้น มีพลาธิการมาตั้งแต่แรก เพราะว่าในสมัยโบราณ การติดต่อกับต่างประเทศ การที่จะได้เห็นบ้านเมือง และความเจริญของ ต่างประเทศนั้น มีพาหนะที่จะนำไปก็คือทางเรือ ทางเรืออย่างเดียว บางคนบอกว่าเอาทำไมไม่ไปเครื่องบินขอโทษนะครับเครื่องบินนั้น เพิ่งจะคิดได้เมื่อเขาตั้งกองทัพเรือมาแล้ว นะฮะ เมื่อเป็นอย่างนั้น จะไปพูดถึงเรื่องเครื่องบินนี่มันมันเป็นเรื่องที่ ไม่มีใครคาดถึง คำขวัญของทหารเรือก็คือ Join the Navy to see the world เมื่อกองทัพเรือ ได้รับการบังคับบัญชา จากผู้ที่จบ การศึกษาจากต่างประเทศ นับตั้งแต่ ผู้บัญชาการทหารเรือพระองค์แรก สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระนครสวรรค์วรพินิต แล้วก็รองคือ พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ซึ่งจบ โรงเรียนนายเรือจากเมืองอังกฤษ นั่นก็ ทำให้ทางทหารเรือเนี่ยนะครับ ได้มีการก้าวหน้า และก็ เป็นการ ก้าวหน้าที่ นำเอา ผู้คน ที่เป็นทหารเรือ ได้ออกไปเห็นไปพบ ความเจริญของต่างประเทศ เพราะฉะนั้น ผู้ที่เกี่ยวข้อง ในการสนับสนุนส่งกำลังบำรุงต่างๆนานา ก็ใช้แบบอย่างจากต่างประเทศมาโดยตลอด เพราะเป็นเป็นตำแหน่ง เป็นหน้าที่แล้วก็เป็นเรื่องราวของสากล ท่านจะเห็นได้ว่าเครื่องแบบทหารเรือเนี่ยนะครับ ทุกชาติ คล้ายคลึงกัน คล้ายคลึงกันเลยทีเดียว สมกับคำที่ว่า Join the Navy to see the world กรมพลาธิการทหารเรือนั้นก็ได้นำเอาแบบอย่าง ของต่างประเทศ ในการจัดหาสิ่งอุปกรณ์ตลอดจน อะไรต่างๆนานาเกี่ยวกับเรื่อง การส่งกำลังบำรุงแม้กระทั่ง การเลี้ยง ทุกวันนี้ เวลามีการ เลี้ยงของรัฐบาล ให้แก่อาคันตุกะ ที่ทางรัฐบาลเชิญมา เมื่อมีการเลี้ยงก็จะต้องใช้ ผู้ซึ่ง จัดการเลี้ยงโดยพลาธิการทหารเรือ อันนี้แหละเป็นความเรียกว่า น้อยใจของกรมพลาธิการทหารบกในสมัยก่อน ที่ ดูเอาแล้ว กองทัพบกก็ไม่ได้สนใจใยดีกรมพลาธิการทหารบก เท่าไหร่นักไม่เหมือนกับกรมพลาธิการทหารเรือซึ่งทางกองทัพเรือเขาให้ความสนใจ เป็น หน่วยงานที่สำคัญมาโดยตลอด แต่มาถึงในปัจจุบันนี้ ทางกองทัพบกได้มีการปรับปรุง กรมพลาธิการทหารบกขึ้นใหม่ เป็นกรมพลาธิการทหารบกที่ มีการส่งกำลัง บำรุง ทุกแขนง แบ่งแยกออกเป็นหน่วยต่างๆนานาหลายหน่วย ซึ่งหน่วยหนึ่ง ที่มีผลต่อ ประชาชน ก็คือสถานตากอากาศบางปูแห่งนี้ นี่แหละนะครับ นอกจากจะมีอาหารอร่อย ได้ชมธรรมชาติ แล้วก็ยังมี ศูนย์ศึกษาธรรมชาติให้เยาวชนและคนทั่วไป ได้ศึกษา เกี่ยวกับเรื่องวิถีชีวิต ของ สิ่งที่มีชีวิตในป่าชายเลนไม่ว่าจะเป็นนก เป็นสัตว์ พวกปลา พวก อะไรต่างๆนานาที่อยู่ในบริเวณป่าชายเลนแห่งนี้ครับ ว่างๆ ไปเที่ยวสิครับ ผมก็ชวน ไปอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ชวนมาแล้วไปกินกันมืดฟ้ามัวดิน เพราะอาหารอร่อย ขอเรียนว่าตอนนี้ปูไข่มีแล้วครับ แล้วก็ ถือโอกาสไปชมป่าชายเลนไปดูนก ซึ่งมีนกมากมายเหลือเกิน ให้ท่านได้ชม อย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวครับ สวัสดีครับ